คนที่โยงว่าเอ็มจ้าทะเลาะกัน คือคนปัญญาอ่อนค่ะ
จริงเปล่า
ตัวหายจ้ะ ตัวหา
เป็นเรื่องแล้ว
เลาะไหม
เออ
มันต้องดูก่อนรับไหม
อุ้ยถ้าไม่รับแสดงว่าทะเลาะ
เออเอาแล้ว
อีนี่
เอาแล้ว
เมือง
นิวหนวดนิวหนวด
กูสัมภาษณ์อยู่ มึงกับกูทะเลาะกันไหม ทะเลาะค่ะ ทำไม
แล้วมันจะ
อะไรเรากับเราสองคนทะเลาะกันไหม ใช่
ทะเลาะ
เราทะเลาะกันเออเหี้ยกัน
จบ
เราทะเลาะกัน
เอาแล้วพลาดหัวแล้ว
เป็นเรื่องแล้วไง
ไม่เราคือบางทีคนไม่เห็นอยู่ด้วยกันก็แบบ แตกกันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรปกติค่ะ
พี่แดน แต่ว่าทุกวันนี้ก็งานเยอะ
งานเยอะก็ทำมันเอ็มทำหลายอย่างพี่เอ็มไม่ได้แบบยิงตรงอาชีพเดียวอะไรเงี้ยบางทีทำนี่เสร็จกลับไปก็อย่างต้องไลฟ์ขายของขายของเสร็จก็ต้องเข้าไปดูช่องอะไรก็ทำหลายอย่าง
พี่เอ็มแล้ววงพี่เอ็มคิวงานแน่นขนาดไหนแล้ว
โอ้ยไม่แน่นเลยไม่แน่นมีเรื่อยๆมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ born to be จะเป็นศิลปินไงนะตอนนั้นน่ะก่อนที่จะมาทำกับจ้าเราที่เราทำวงเพราะว่าเรารีวิวร้านเหล้าบ่อยเรารู้สึกว่าพอรีวิวร้านเหล้าเนี่ยเรามีวงมันก็จะง่ายต่อการที่รับงานมากขึ้นแค่นั้นเอง พิมพ์พิพายจ้าเอมอะไรเงี้ยก็ไล่กันมา
อยู่กันยังไงตอนนั้น
ก็มีปรึกษากันนะแต่ว่าด้วยความที่แบบเราก็แค่บอกเฮ้ยมึงมันจะผ่านไป เราจะแก้ยังไงอ่ะเหตุมันไม่ได้เกิดที่เราอ่ะเราก็แค่คิดแค่ว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะผ่านไปในแต่ละอย่างนะอะไรเงี้ยก็ผ่านไปได้
ผ่านกันบอกว่าจะออกจากวงการอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เริ่มจากอีนี้ก่อนเลยเริ่มจากว่าบางทีมันหนักเกินเนอะเพราะบางทีเราไม่รู้ต้องใส่ไปเหตุดีกว่าหรือว่า ในเรื่องบางเรื่องเราแบบ เฮ้ยมันงงจริงๆอ่ะเราต้องทำยังไงถ้าคิดว่า มันเกิดจากเรางั้นเราออกก็ได้อย่างเงี้ยเราคิดแบบนั้นนะตอนนั้นมันไม่มีทางออกแล้วอะไรเงี้ย ก็โทรบอกจ๊ะ อีจ๊ะก็บอกว่ามึงสู้ๆนะอะไรเงี้ยมันก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยพออีนั่นมีดราม่าก็โทรมามึงกูก็ออก
ก็จะออกเหมือนกัน
จะมึงก็ออก
แล้วมันถึงขั้นแบบดาวดิ่งไหมตอนนั้นอะ
ดิ่งพี่ ก็ตอนนั้นอะมันเป็นไอ้ว่า แต่ละช่วงชีวิตมันจะมีช่วงเนาะแต่ละปีมันจะมีช่วงดิ่งช่วงขึ้นช่วงลงอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็อาจจะงงหน่อยแค่นั้นค่ะแต่ก็ผ่านมาได้
มันถึงขนาดแบบเป็นซึมเศร้าหรือเคยคิดแบบจะปิดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบว่า
โอ้ยไม่มันแค่รู้สึกว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับตรงนี้หรือเปล่าแค่นั้น
ไม่แล้วเธอจะจัดการมันยังไงไอ้พวกอารมณ์ที่แบบดิ่งดาวอะไรเงี้ย
มันมีตัวเราที่เราต้องฮีลนะพี่เนาะแล้วก็ครอบครัว ที่เราจะต้องทำต่อแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องแก้ทีละเปาะอ่ะเราไปเร่งหา ปลาย เลยอ่ะเรามันไม่ได้แล้วออกเลยแต่เราไม่รู้วิธีแก้ไงแล้วตอนนั้นเราแค่ไปมองรู้สึกว่า ถ้ามันค่อยๆแก้มันก็น่าจะดีขึ้น
อยู่กี่วันนะ
พักหนึ่ง
พักหนึ่งเหรอ
แล้วเองเศร้ายังไงอ่ะคนนึกภาพไม่ออก
จริงๆเวลาคนที่แบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
เต้น
โอ้ย
ไหนลอง
คนเดียวไม่อะไรอย่างงี้หรอ
เขาถามว่าเวลาเอ็มเศร้าเศร้ายังไง
เต้น
เอาเต้น
อันนี้คือเศร้า
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ร้องไห้
ไม่มากันเลย
เธอคือเบอร์
เป็นดาราเป็นดาราสาว
คือดาราคนหนึ่ง
เธอคือโนหนึ่ง
ก็ใช่
ไม่งั้นหนังไม่ทำมาสี่ภาคหรอก
วงการภาพยนตร์
ไม่หรอก
เป็นดารา
มาเป็นหนังก็มาเป็นนักแสดงไปเป็นพิธีกรก็เรียกพิธีกรไปขึ้นเวทีก็เรียกนักร้องไปหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะเรียกละกัน
เออทุกวันนี้งานอะไรเยอะสุดสำหรับเรา
ตอนนี้คือเอ็มทำไปเรื่อยเลยพี่ยังหนังก็ต้องทำรายการก็ยังมีลูกน้องที่ต้องเลี้ยงเพลงก็ยังต้องรับร้องอยู่หรืออะไรก็ทำขายสินค้าด้วยทำอย่างเลย
อย่างเวลาขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่จ๊ะยังมีอยู่ป่ะหรือว่าไม่มีแล้วเลิกทำแล้ว
กับมันไม่เชิงเลิกค่ะเหมือนไปทำปีนึงอ่ะมันเต็มแล้ว
อ่า
มันเต็มทุกไอ้นี่แล้วเอ็มก็มีวงเดี่ยวอยู่แล้วจาก็มีวงเดี่ยวแล้วก็เลยอ่ะตอนนี้ ต่างคนต่างรับเนอะเพราะว่าคู่มันเต็มแล้ว
โอ้ยดังเราแยกวงเหรอ
เป็นเรื่องแล้ว
โอ้โหหนักกว่าเดิม
วงเดียวเลยเหรอ
เอ็มมีวงเดี่ยวก่อน
อ๋อ
เอ็มมีวงเดี่ยวก่อนที่จะไปขึ้นกับจ๊ะ
อ๋อ
ใช่แล้วพอตอนนั้นอ่ะก็ได้ไปเซอร์ไพรส์จ๊ะ
เออ
ก็เลยเขาก็เลยจ้างคู่แล้วตอนนี้มันกลายเป็นว่าจ๊ะก็ต้องมีงานวงเอ็มก็ต้องมีงานวงเหมือนกันนี้
เออโอ้ย